แชมเปญ เอ็กซ์ เป็นแม่ค้าอยู่กลางตลาด แชมเปญ เอ็กซ์ อดีตนางแบบดัง กับวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย กลับไปใช้ชีวิตผันเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวทำไร่ทำนาทำสวนกว่า สองร้อย ไร่ที่จังหวัดสระแก้ว โดยได้ยึดนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างการใช้ชีวิตพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ซื้อที่ดินกว่า สองร้อย ไร่ในจังหวัดสระแก้ว เพื่อทำไร่ทำนา พร้อมใช้ชีวิตร่วมกับสามีชาวต่างชาติมานานร่วม สิบ ปี ล่าสุด เธอจึงได้เล่าเรื่องราวชีวิตในปัจจุบัน ที่ผันตัวไปทำไร่ทำนาเลี้ยงไก่ปลูกยางปลูกผักผลไม้ที่ไร่ วันจันทร์เพ็ญแชมเปญ เอ็กซ์ สระแก้ว ทั้งที่ไม่เคยปลูกมาก่อน แต่ด้วยความที่อยากสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดิน ซึ่งคุณแม่ของสามีนักบินหนุ่มแวนวันชัยชุมศรียกให้ จึงทำให้เธอตัดสินใจไปเรียนรู้และลงมือทำด้วยตัวเองตอนที่เราเริ่มไปทำไร่ครั้งแรกอุปสรรคมีเยอะเลยค่ะ เราไม่เคยทำจะทำยังไง จะทำดีไหม เราต้องขุดดินเอง เราจะต้องทำเองเพราะเราไม่มีคนงาน ช่วงแรกเราต้องทำเองทุกอย่าง เพราะแฟนเราเขาก็ไปบิน เราก็ศึกษาปรึกษาคุณลุงสมบัติ เพื่อนของสามี แล้วก็ไปซื้อของ ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนเลย ไม่รู้จักคำว่าเชือกด้วยซ้ำ เชือกแบบไหนต้องใช้งานแบบไหน ก็ได้ไปเรียนรู้กับคุณลุงก่อน ค่อยมาลงมือทำเอง แล้วก็พยายามหาคนงานมาทำให้เรา ซึ่งเราไม่เคยอยู่ที่นั่น เราก็ไม่รู้จักใคร เริ่มต้นจากศูนย์เลยตอนนี้แฟนเราก็เอาบุตรสาวกับเขยไปเฝ้า เพราะว่าคนงานเก่าๆเขาออกไปหมดแล้ว ก็เลยมีแต่คนกันเอง บางครั้งแฟนเราก็ไปอยู่เฝ้า ไปดูแลบ้าง คนงานก็มีอยู่สองคน คอยพัฒนาพื้นที่ ขุดบ่อเพิ่ม ตัดหญ้า แล้วก่อนที่เราจะไปบวชอีกรอบ ก็จะปลูกแก้วมังกร และจะลงข้าวไว้ ส่วนสวนยางก็จะส่งขายเป็นยางก้อน มีคนกรีดแต่ตอนนี้พักเนื้อยางไว้ ก็พอเริ่มจะมีตังเข้ามาจุนเจือค่าคนงาน ค่าน้ำค่าไฟอยู่